Kob GoodJourney ขอขอบคุณการติดตามครบ 1,000 คนนะครับ Thank you everyone for 1,000 subscribes. กินไรดีครับ วันนี้มีมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่ เห็นมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่แบบนี้ นึกถึงเมนูแรกเลยคือเมนูโปรดครับ แกงมัสมั่น เดี๋ยววันนี้เราทำแกงมัสมั่นกินกันนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่มันฝรั่งนะครับ เราจะต้มให้มันฝรั่งเริ่มสุก พร้อมกับใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วย เพราะต้องการให้หอมสุกนิ่มนะครับ ระหว่างรอมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่สุก เราจะไปเตรียมส่วนผสมอื่นนะครับ ผสมหลักเลยครับ พริกแกงมัสมั่น Vegan ที่เป็น Vegan เพราะไม่มีส่วนผสมของกะปินะครับ ในพริกแกงมีส่วนผสมของพริก หัวหอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ เครื่องเทศ ใส่เกลือนิดนึง ผัดในน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมที่สำคัญในการปรุงรสชาติของแกงมัสมั่นให้มีรสชาติดีนะครับ คือน้ำตาลมะพร้าว เวลาทำแกงโดยเฉพาะถ้าเป็นแกงกะทินะครับ ทดลองใส่น้ำตาลมะพร้าวดูนะครับ จะทำให้รสชาติแกงกลมกล่อมครับ น้ำตาลมะพร้าวอินทรีย์ กระปุกนี้ครึ่งกิโลครับ ราคา 41 บาทครับ ของดีราคาไม่แพงนะครับ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้มาจากงวงของมะพร้าว ซึ่งก็จะมีช่อดอกมะพร้าว เพราะฉะนั้นอันเดียวกันนะครับ น้ำตาลมะพร้าวต่างกับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก ที่มีขายทั่วไปตามตลาดสด หรือไม่ต่าง เป็นน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก จะผสมแบะแซเพื่อให้เหนียวมากขึ้นนะครับ มะพร้าวจากบางเตานะครับจะผสมน้ำตาลทรายเพื่อลดการละลายเมื่อโดนความร้อนนานๆนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าว ที่ไม่ผสมอะไรเลยแบบนี้นะครับถ้าไว้ในอุณหภูมิปกติ ก็ไม่ละลายครับยกเว้นอากาศร้อน 40 องศาขึ้นตลอดทั้งเดือน อาจจะมีหน้าด้านหน้ามีความเยิ้มนิดๆแต่ไม่บูดนะครับ แต่เมื่อเข้าตู้เย็นก็ไม่เยิ้มครับใช้ได้ปกติ เพราะนั้นหลายๆเตาจึงนิยมผสมน้ำตาลทรายในสัดส่วนเล็กน้อยครับประมาณสัก 2% ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความพอใจนะครับ แต่อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ที่ไม่ผสมอย่างอื่นเลยนะครับ เป็นน้ำตาลจากมะพร้าว 100% อินทรีย์ด้วย ราคาไม่แพงครับครึ่งกิโล 41 บาทเท่านั้น ใช้มาตั้งแต่ 30 กว่าบาทแล้วครับ ใช้ทำอาหารประเภทแกงโดยเฉพาะถ้าเป็นแกงกะทิรสชาติจะกลมกล่อมเลยครับ แนะนำนะครับ นี่คือดอกเกลือครับ ดอกเกลือจากแม่กลองสมุทรสงคราม เป็นดอกเกลืออินทรีย์นะครับ ดอกเกลือจะมีลักษณะเด่น รสชาติจะไม่เค็มปี จะมีความเค็มและหวานปะแล่มปะแล่มคือหวานนิดๆนะครับ ลักษณะของดอกเกลือจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่กว่านี้หรือดอกป่นกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับธรรมชาติ แรงลมมีผลกับลักษณะของเม็ดเกลือนะครับ กลิ่นหอมเริ่มสุกแล้วครับ กลิ่นฉุน หอมมาแต่ไกลเลยเดี๋ยวเราไป เตรียม ทำแกงมัสมั่นต่อนะครับ อีกสักนิดดีกว่านะครับให้ สุกกว่านี้สักหน่อยน้ำเริ่มงวดไปสักหน่อยก่อนที่เราจะใส่กะทิ และพริกแกงนะครับ มันฝรั่งเริ่มสุกดีแล้วนะครับ เราจะใส่กะทิเลยนะครับ รอกะทิเดือดก่อนนะครับแล้วจึงใส่พริกแกงมัสมั่น กะทิ ก็จะเป็นไขมันดีนะครับ ถ้าเรากินสดได้กินเลยครับ ไขมันดีช่วยลดไขมันเลวในร่างกายที่สะสมไว้ได้นะครับ เมื่อเรานำกะทิมาทำอาหาร ใช้ความร้อน ก็อย่าใช้ความร้อนที่แรงเกินไปหรือนานเกินไป ไขมันดี ก็จะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันเลวมากนักนะครับ แต่ถ้า บางเมนู เคี่ยวกะทิให้แตกมันสักนิดก็จะดูน่ากิน เพราะฉะนั้นกินบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ปรับสมดุลได้ ไขมันส่วนเกินเราก็มีวิธีการจัดการให้มีสมดุลได้ครับ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราจะ ค่อยๆทยอยใส่พริกแกงมัสมั่นนะครับ เพราะว่า มัสมั่นรสร้อนแรงนะครับ ใส่ทีเดียวหมด อาจจะเผ็ดเกินจะทานได้อย่าง สบายนะครับ ใส่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมรสชาติ ถ้ายัง ไม่เผ็ดเกินไปเราก็เติมได้ครับ ล่อมนะครับ ให้พริกแกงเข้ากับกะทินะครับ พริกแกงเราไม่จำเป็นต้องไปเคี่ยวกับกะทิให้แตกมันนะครับ เพราะว่าพริกแกงเราผัดในน้ำมันแล้วนะครับ ใส่ตามกะทิลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำอะไรที่เราทำได้ง่ายก็คือใช่นะครับ เข้ากันแล้ว รอให้เดือดแล้วชิมรสชาติความเผ็ดดูนะครับ และความเค็มด้วย เพราะในพริกแกงมีเกลืออยู่แล้วนะครับ โอ้กลิ่นก็หอม แค่นี้ก็ดูน่าทานแล้วนะครับ เป็นแกงมัสมั่นแล้วครับ พริกแกงมัสมั่น เรานำไปผัดกับกะทิ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ใส่ถั่วลิสงคั่วบดนะครับ ก็จะได้น้ำจิ้มสะเต๊ะที่แสนอร่อยเลยครับ ผมเคยทานไอศกรีม รสเครื่องเทศ กลิ่นก็จะคล้ายกับพริกแกงมัสมั่นเลยครับ เป็นร้านของคนอินเดีย อร่อยมากเลยครับ ไอศกรีมกับเครื่องเทศเข้ากันได้ยังไงไม่รู้เลยครับ เอาครับกะทิ เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชิมรสชาติดูครับ เผ็ดพอแล้วครับ แต่ว่าต้องปรุงเกลือครับ เพราะว่ายังไม่มีรสชาติเค็ม รสเค็มก็เจือจางไปกับกะทิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุง น้ำตาลมะพร้าวก่อน แล้วก็ปรุงรสชาติเค็มด้วยดอกเกลือนะครับ ทำแบบนี้เราไม่ต้องเคี่ยวกะทินานเลยนะครับ ก็มีสีสันที่น่า รับประทานแล้วครับ มีทั้งกินทั้งทานทั้งรับประทานงงไปหมดเลย ถ้าเรา ต้ม มันฝรั่ง กับหอมหัวใหญ่ให้สุกก่อน แล้วค่อยใส่กะทิและเครื่องแกงนะครับ ก็จะทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันฝรั่งสุกแน่นอนโดยไม่ต้องใช้เวลาในการต้มนานนะครับ เราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะครับ ใส่ไปก่อนเท่านี้1ช้อนนะครับ จากประสบการณ์ที่ทำ เมนูนี้นะครับ เมนูโปรด ประมาณ2ช้อนกำลังพอดีครับ 2ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะครับ ใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยชิมครับ ใส่ดอกเกลือไปเท่านี้ก่อนนะครับ ชิมแล้วเติมได้ เกลือถ้าใส่เกินสัดส่วนที่พอดีไปนิดเดียวนะครับ รสชาติแทบกินไม่ได้เลยนะครับ ทดลองดูได้นะครับ อาหารที่ใช้เกลือในการปรุงรสชาติ เค็มไม่พอเติมได้ แต่ถ้าเค็มเกินไป นิดเดียวรสชาติไม่เป็นสับปะรดเลยครับ หลังจากที่ กะทิเดือดเราใส่พริกแกงแล้วเดือด ผมก็จะเปลี่ยนจากความร้อนระดับกลางมาเป็นความร้อนระดับอุ่นนะครับ ระหว่างที่ปรุงรสชาติ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราชิมรสชาติดูครับ โอ้ เติมดอกเกลือไปนิด อีกนิดนึงนะครับ รสชาติเยี่ยมเลยครับ เติมดอกเกลือไปสักหน่อยนะครับ รสชาติก็จะกลมกล่อมพอดีครับ หวาน เค็ม เผ็ด หอมกลิ่นเครื่องเทศ เอกลักษณ์เฉพาะ ตามตำรับ ของแกงมัสมั่นนะครับ รอเดือดสักนิด หวานแล้วเค็มแล้วก็เติมรสเปรี้ยว ของมะขามเปียกนะครับ รสชาติก็จะกลมกล่อมอร่อยพอดีครับ เห็นแล้ว ต้องกลืนน้ำลายเลยครับ น่ากินมาก มันนุ่มๆ หอมนิ่มๆ รสชาติถึงเครื่องถึงรส มัสมั่นแกงโปรดปรานครับ พร้อมตักไปกินกันเลยครับ โอ้ยังก่อนครับ ลืมส่วนผสมสำคัญของแกงมัสมั่นคือถั่วลิสงคั่วครับเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะครับ ส่วนผสมสุดท้ายของแกงมัสมั่นครับถั่วลิสงคั่วครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ต้มให้เข้ากันสักหน่อยนะครับ ใส่ถั่วแล้วก็เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องเคี่ยวต่อนะครับ ไม่อย่างนั้นถั่วลิสง จะนิ่มเวลากินไม่อร่อยนะครับ เข้ากันแล้ว ไม่ต้องชิมแล้วนะครับถั่วลิสงเวลาใส่ไปผสมใน อาหารจะมีรสชาติหวาน เพิ่มนิดเดียวนะครับ ก็จะทำให้อาหาร อร่อยมากขึ้นนะครับ น่าทานมากครับ ตักใส่ถ้วยไปกินกับข้าวเลยนะครับ ตักข้าวมาได้เลยครับ ว้าว น่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวกล้องปลากามปึนนะครับ อร่อยมาก มันนุ่มหอมนิ่ม กลมกล่อมอร่อยมากครับ มัสมั่นแกงโปรดปราน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ทานข้าวให้อร่อยนะครับ กินดีมีสมดุลแบบ Vegan ครับ